สบายดีพี่น้องสีบายดีจะไปใช้ลูกมานี่
บายด สิไปนา
ไปดำหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีตอนเช้านี่แม่นว่าสิได้พาไปดำหน้าซอยเด้อมื้อนี้เด้อซ้อมไหมลูกฝนกระตก ฝนกระตกเล่นพี่น้องเอ้ยยิบๆอยู่ แต่ซ้อมแม่ลูกก็สิได้ไปดำหน้าก่อนไปไปดำหน้าซอยแม่พันธุ์เด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เด้อ ดำหน้ากันเด้อพี่น้องเด้อ น้องไม้ดำหน้าอย่าลืมพูน ซ้องไอ้น้องพี่น้องเอ้ย ส่วนไอ้ไทยนา น้องไม้ดำหน้า บรรยากาศครึ้มๆฟ้าครึ้มๆฝน ฝนเนาะกระตกยาเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากกับพี่น้องเด้อ ดำหน้าก่อนมื้อนี้ เข้าหน้าวาดพี่น้องแต่บ้านบ่ออกก็เลยได้ไถดำใหม่เนาะ ส่วนน้องไม้ก็ดำหน้าให้มักใหญ่ๆพี่น้อง ดำอยู่คนเดียวแง้มๆอยู่ พันกะลกก้าสิได้มาซอยเพิ่นดำก่อน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ เก็บภาพมาฝากพี่น้องเลย นากับบ่ทันได้งามเนาะเพราะว่าเป็นข้าวนาหว่านต้องใช้เวลาเพราะว่าฝนก็บ่ตก น้ำก็ยังบ่มี ไถนานี่คือบ่มีนะพี่น้อง ในพันสิพาเบิ่งนาอีกทุ่งหนึ่งที่เพิ่นหยอดเนาะ สองพ่อลูกใช้เครื่องหยอดเอาบ่ได้บ่ได้ดำดอกหยอดเอา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นสีเขียวหมดแล้ว อีกบ่นานก็สิเขียวหมดทุ่งพี่น้อง แป๊บแป๊บแป๊บผ่านไปเวลาเนาะ ฮอดฤดูกาลทำนา ใช้เวลาบ่ได้เฮิงห้าหกเดือน ฮอดยามนาฤดูกาลทำนาอีกแล้ว ข้าวนาหยอดพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่มีฝนบ่ตกเนาะแนมเบิ่งข้าวก็อยากงามอยู่แต่ว่าน้ำบ่มี ถ้ามีน้ำเราก็สามารถหว่านปุ๋ยใส่ ก็สิงามขึ้นโอ้ยนาไร่นี่พี่น้อง แม่พันธุ์สิได้ไปซอยน้องไม้ดำนากันเด้อแล้วสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากต่ออีก น้องไม้ดำนาพี่น้องเอ้ย น้องไม้ดำนาก็พ่อใหญ่ก็พ่อตอง พ่อมิงไถนา แม่พันธุ์สิไปโลกาก็ไม่ใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดำนาให้ใหญ่อุ้ยสองมือบ่แล้ว ใหญ่คัก ผักบงงามๆ พี่น้องเอ้ยผักบงสมงามแต่บัดนี้ ผักบงคุณยายรอบ ริมสระเนี่ย งามเหลือเกิน เขียวเขียวยอดใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ยสมงามแต่บัดนี้ ผักคุณยาย คันใส่เบิ่งพี่น้องอืม ผักบงงาม บรรยากาศทุ่งนาจ้า ทุ่งนาเด้อ นั่นก็คือคอกหมูนี่ก็คือก้า คุณยายลกก้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคุณยายหายไปไหน คุณยายทำงานบ่นี่ <laughs> จากเป็นชาวสวนมาเป็นชาวนา สองวันแล้วคุณยายถอนก้า เพิ่นลกก้าได้เป็นเศร้ามัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ธรรมดา บรรยากาศแล้วลก ทักทายเนี่ยตี้สิว่าเงียบแท้
สวัสดีพี่น้อง ลกก้าเด้อนี่เด้อถอนไปสองวันถอนก้าสองวันแล้ว
นกกาให้ดำบ่
ลกก้าให้ลูกให้หลานดำนะ ก้ากะ
กากะงามบ่หญ้ากะหลาย
งาม ยาลายก้ากะงามเลยเด้อ
กากะงามหญ้ากะหลาย ทั้งกาทั้งหญ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยาลายยาลาย
เขาว่านบ่ออกเลยดำหน้าต่อ
น้าให้เดียว
หน้าเดียวดำซ้ำมือยังบ่แล้วบ่
ถอนก้าบ่ได้
หาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไปยังเห็นภาพคุณยายลกกาในรอบ สิบปี <laughs>
หลายปีแล้ว
หลายปีไปลกกาปีนี้มาอยู่หน้าอดบ่ได้ เห็นแม่พันธุ์ลกกาก็ลงมาลกซอย
แล้วก็มาแล้วมันเกาะนี่นะบ่
หากหลายเนาะ แต่เขย่าง่ายๆคู่โคบๆแล้วขี้ดินหินทราย
อืมที่ดินทราย ลงมาแล้วผันงาม
งามงามเด้อมาเบิ่งเด้อภาพบรรยากาศชาวนาเด้อนี่ได้อ
เจ้าน้ำมันหนาดำเลยจังเลย
เออชาวนาเต็มรูปแบบแล้วนี่ได้
แล้วก็ว่าอะไรจะเฮ็ดตัวร้ายเขา
ก็ดำนาเซลเซลฝั่งนี้กันพี่น้อง
เขาได้แค่แค่อยู่ ม่วนเด้อน้ำดำนา
โอ้ฝั่งพุ่นกับดำนา ทางพุ่นคือหลายคนเถอะเด้ เป็นสิบคน ส่วนพังแม่ฟันแม่พันนี่คนน้อยเดียวพี่น้อง
เอ๊ะต้องมาเลยช้ำมาเลย
อืม
ต้อง
ข้างๆนี่ก็คือคอกหมูคุณยาย ข้างๆหน้าเลยพี่น้องมันจะมีคลองน้ำไหลผ่าน <laughs> ทางนั้นห้องหยอกเลยพี่น้องเลย <laughs> มีการห้องหยอกกันนี่ได้ บ่ได้จากหยังเดี๋ยวนี้นะ แม่พันธุ์ก็สิได้ถอนก้าต่อพี่น้องเอ้ย ถอนก้าก่อนเด้อ ทั้งก้าทั้งเขาทั้งหญ้าอยู่น้ำกันอูยุอาญะ มาดำแล้วพันงาม อยู่คนละฝั่งกับคุณยายเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติธรรมชาติงามหลาย งามคักเนาะธรรมชาติเนาะ เพิ่นเอิ้นใส่ว่าสงสัยเพิ่นเบิ่ง พี่น้องหลังจากขึ้นจากดำนา ได้ผักบุ้งมานำในพันกันผักบุ้งงามงาม มาดูสวนคุณยายต่อเนาะ ปลูกต้นไม้ได้พี่น้องเอ้ย แม่พันก็สิได้กินทุเรียนน้ำเพิ่นได้นี่ มีต้นทุเรียนอยู่สองต้น <laughs> ต้นใหญ่น้อยนึงต้นนี้ยังต้นน้อยเนาะ ต้นทุเรียนต้นชมพู่บ่ ชมพู่ ต้นบักกะทันพุทราเนาะ มะกอกน้ำ เขียวเสวย ลำไย ขนุน สุดท้ายหมากสีดาพี่น้องเลย เดินชมวิวเนาะข้างๆนี่ก็สิเป็นหน้าเพิ่นเนาะโลกกากันแล้วก็สิมีต้นหอมของคุณยายโอ้ยดอกไม้งามพี่น้องเลย สวยงามมากเลยดอกไม้แคมหน้าเลยจ้ะ ดอกไม้แคมหน้านี่ก็เป็นเผือกเด้อนี่ มาดูอีกฝั่งนี้เป็นต้นไม้ดอกไม้ดอกตอก บรรยากาศโคตรงามเลยพี่น้องเลย งามคักเนาะ ดอกไม้งามหลาย อันนี้ต้นมังมังคุดในบ้านซื้อมาที่แรกไปซื้อมีลูกติดมานำเนาะ มีส้มโอ ส้มโอเวียดนามพี่น้องส้มโอแดงๆนะ เมื่อนั้นแม่พันธุ์ได้ไปซื้อก็ดอกไม้อยู่สนุมานเนาะ ประเทศไทยเนาะ เมื่อไดเติบพี่น้องซื้อต้นไม้กัน นี่ก็คือลำไยก็ตั้งแต่กิ่ง นี่คือลูกยังหนอบันเนาะโอ้ยเบิ่งบอกเด้อบอกบ่ถือกัน บรรยากาศดอกไม้ตอนเที่ยงอู้ยงามพี่น้องเลย สวยมาก ชมสวนตอนเที่ยงเนาะ อืม สวยงามแต่พี่น้อง โพดโพความงามของนางเนาะ อ้ายจุ่มจุ่ม งามมาเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ต้นอันนี้คืองามแท้เนาะแม่พันธุ์กับบ่จักซื้อเด้อ งามหลายงามหลาย ต้นไม้ต้นหญ้า คุณยายอยู่กับธรรมชาติที่คุณยาย ดูข้างเถียงแล้วพี่น้อง ยังมีต้นไม้ห้อยอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อปลาเนาะ ต้นบักหุ่งอยู่หน้าเถียงเลย กำลังเกิดลูกเกิดผลเนาะ อืม สวยงามซะเหลือเกินธรรมชาติบ้านนา พอเขาเคี้ยวนี่คุณยายก็สินั่งส้มเขาเนาะอยู่ฝั่งนี่ก็สิพี่นาเพิ่นเนาะ อยู่นอกหัวเนาะ นี่ก็ต้นดอกไม้งามๆนี่ ยังสิงามได้ป่านนี้เนาะโอ้ยบ่อยากให้ร่วงให้โรยเนาะ ต้นมะละกออยู่ข้างเถียง คุณนายตื่นสายหน่อย ดอกคุณหญิงคุณนาย ตามมาฟังนี่แม่นโหระพา
มีบายมากาได้ไหมเนี่ย
<laughs> พี่น้อง
บายมันกันให้เอา
คุณยายมาแล้วมาแต่ลกกาพี่น้องเอ้ยได้กาตั้งสี่ห้าสิบมัดพุ่นเด้อนี่ไม่ธรรมดา
สบายดีพี่น้องมาแต่ลกกา
<laughs> มื้อเนี่ยทำงานกันทุกคนเลย ทั้งบ้านเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ตอนเที่ยงนี่มันงามเนาะ โอ้ยแห้งสวยแห้งงามพี่น้องเอ้ยมาชมสวนเด้อ ดอกไม้สวยๆพอยากดูธรรมชาติมาอยู่พี่เด้อ ต้นไม้งามคักพี่น้องเอ้ย หน้าฝนนี่โอ้ยใบสีทองอะเรื่องอารามเลยเนี่ย งามหลายงามหลายต้นมักมี่เพิ่นพี่น้องขนุนเนาะ ก็ใหญ่แล้วข้างล่างก็ต้นไม้ข้างบนก็ต้นไม้พี่น้อง งามเด้ สวนคุณยาย รอบๆโอ้ยต้นมะพร้าวเพิ่นก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ดูรอบรอบซ่าเนาะ ฝั่งนั้นก็สิมีต้นกล้วย ในน้ำมีปลาในนามีเขา คันน้องมีต้นกล้วย บรรยากาศบรรยากาศ นี่ก็คือเถียงนาคุณยาย ฝั่งนี่ก็สิเป็นทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ บ่อนที่คุณยายอยู่นี่ธรรมชาติล้วนๆเลย ดอกไม้ก็งามงาม งามหลาย งามผักนะพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์ก็เห็นแล้วสะออนความงามของดอกไม้เนาะดำหน้าก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องแขนเสือในบนนี้ย่างขี้ฝุ่นขี้ตม สวนคุณยาย ความขยันก็เพื่อนเนี่ยจากที่หยาหน้าๆเลยเสี้ยวจนหมดพี่น้องเอ้ย พออีกบนนานนี่ประมาณสองสามปีสี่ปีต้นไม้เพิ่น ใหญ่ขึ้นนี่ก็สิน่าอยู่กว่านี้เนาะ ก็สิได้กินหมากกินผลโอ้ยต้นมะ ขนุนต้นนี้ใหญ่เด้อ อันนี้เป็นต้นหยังเนาะบัดนี้เนาะ สีเขียวๆงามๆนี่ งามคักนะพี่น้องเนาะ ให้ชมแบบเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่คือต่อเติมลงมาเนาะ ในกระต้น มะล้อกอหรือหมักหุ่งเนาะโอ้ยนางอยู่เทิงเทียงปิดหมักหุ่งเซยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ไงบ่ทัน ขายดีคักปากละสิบบาท <laughs> ไงบ่ทันลูกค้าพี่น้อง ชมสวนมะละกอของคุณยาย เครื่องปลูกก็เริ่มใหญ่แล้วต้นมะขามก็ใหญ่เด้อเด้อ มีแต่เครื่องปลูกพี่น้องเอ้ย อีกคนนานคุณยายก็สิกลายเป็นสวนผลไม้แล้ว ทุ่งนาข้างข้างทาง เขาเพิ่นงามเลยได้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเขียว เขียวงามเขียวงาม บรรยากาศเด้อธรรมชาติบ้านนา เรามาชมกันทุ่งนา เขียวๆแล้วเปลี่ยนสีแล้วต้นลำไยกำลัง แตกงอกแตกใบนะพี่น้องเนาะ ต้นมะละกอคุณยายเนี่ยก็โอ้เนาะ มีกิ่งมีก้านนะพี่น้องเนาะ มีแตกลูกแตกลานนี่ก็ข้างๆก็มีลูกเด้อนี่ จากที่ดกๆที่เคยถ่ายคลิปแต่เพิ่นก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยผู้ สูงแล้ว มันก็มีกิ่งข้างๆก็มาโผล่อีกสองกิ่ง ซ้ายขวาเนาะ ข้างนี้ก็สิเป็นสวนกล้วยคุณยาย ผัก ภาษาลาวของผักนางตู่เด้อ ภาษาไทยหยังก็แมงลักบ่ ต้นกล้วยเพิ่นก็งามงามเลยพี่น้อง อ่าดูอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งมุมหนึ่ง ข้างหน้าก็สิเป็นหมู่บ้านเนาะข้างๆนี่ก็เป็นหน้าคอกหมูเพิ่นทางนั้นก็
คุณลงหันเลาะไปทางกู้แต่บักที่อีดี เขามาสั่งของน้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพริกของคุณยายพี่น้องเลย
ำ สั่งของน้ำแล้วแต่
โอ้มีหมักแตกน้ำได้ฟังนะพี่น้อง ขอชมสวนแบบเต็มๆเด้อมันนี้เด้อว่าต้นไม้เพิ่นใหญ่แล้ว มันในตอนบางห้องนี่ไง ความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ มันขึ้นอยู่กับคนครัวเด้อ อ่ามันในมะเขือนี่ไม่ไปกินได้นี่ได้ ดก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  มักซิดากำลังเป็นดกเลยลูกได้น้อยใหญ่ๆ ใบเขียวอ้ายพันเดินไปบ่ได้พี่น้องเลย ต้นมะขามก็ใหญ่แล้ว ตามด้วยต้นทับทิม อีกจักปีสองปีนี่คุณยายก็สิเป็นสวนผลไม้ได้ไหมพันวะเพราะว่าต้นไม้มันก็เริ่มใหญ่เนาะ หลายต้นหลายอันหลายแนวที่ปลูกเมี่ยนก็สิใหญ่ไปเนื้อหนาเนาะ ต้นมะขามก็ใหญ่อยู่เด้ออีกสองปีคุณยายต้องได้กินไหมพันวะ นี่คือต้นพัก อีหุ่มพี่น้องภาษาลาวนะภาษาไทยคือหยังเด้ อันนี้คือต้นบักม่วงโลเนาะลูกลูกลูกใหญ่ๆที่เป็นกิโลนะ ฝั่งนี้ก็เป็นอ้อย บ่ได้กินกันเลยพี่น้องแม่พันธุ์น่ะ บ่ได้กินเลยกินลั่นละอันก็ลืมข้าว คุณยายปลูก ต้นเตี้ยๆได้พี่น้องบ่ได้สูงเนี่ย จากนี้ขึ้นไปประมาณสองศอก ที่เหลือก็มีแต่ลูกมะละกอ นี่ก็คืออ้อย ข้างๆนี่ก็เป็นหน้าเนาะธรรมชาติล้วนๆเด้อ นี่ก็คือแตงเฮ้ยต้นมะม่วงอยู่แล้ว คุณยาย ต้นบางน้อยหน้าเพิ่นนึกบักเขียบเนาะพี่น้องเนาะ ลำไย อ่ะอีกมุมหนึ่ง มุมเทียงนาแบบนี้ เทียงนาอยู่ข้างๆบนน้ำบ่อป่าเนาะ ไปดูแตงคุณยายเด้อ เขียบก็มีหมากเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือต้นถั่วเออเครือถั่วเพิ่นโอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องงามเด้อเด้อนี่ อีกไม่นานก็จะได้กินไปจ้ะ แม่พันธุ์กี่แผนกซื้อเนาะยังหมดแล้วก็สั่งแล้ว นี่คือใบยะนางเด้อ โอ้ยยะนางเขียวงามเนาะ อยู่เทิงบ้านอยู่เทิงเฮือนแต่สีเหลืองพี่น้องเอ้ย มีเขียวคักอะไร ต้นมะม่วง นี่คือกระโดนบ่ต้นกระโดน เนี่ยบะเขียบกระดกเลยพี่น้องเอ้ย มากดกดกเร็ว บรรยากาศบ้านทุ่ง ก็มาหัดชมกันได้อพี่น้องเด้อไปที่พอท่านได้ติดตามมีพันก็ ฝากติดตามแน่มึงไม่แต่งนี่มีลูกด้วยเนี่ย อืมแตงกวา โอ้หมากดกเลยพี่น้องเด้อแต่งเพิ่นกัน ลูกใหญ่ๆ โอ้ตาย <laughs> อย่าเพิ่งตกใจ แตงกวา ลูกจะโตใหญ่ๆพี่น้องเมื่อกี้โทรศัพท์จากรุดมือพันกันเลยคุบเอาตกน้ำบะเว้นเนาะอันนี้ก็โทรศัพท์ลูกชายบริจาคให้ ไปตกน้ำแต่แห้งเว้นและบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ ท้องตัวเองก็ตายหมดแล้วโทรศัพท์ก็ ขากล้องกับเพ่พังหมดเลยป้านี่คือของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ได้ขาดความเพชรนะมาคุณยายเด้อ ดกได้ดกดีพี่น้องเอ้ย โพดโพดพริก นี่คือผักพริกผลหมากป้าป้า ตายตายตายดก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  อยากให้เงินดกคือหมักพริกนี่เด้เนาะ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยนี่ยังว่าน้องๆนะนี่ของแท้อยู่ตรงนี้เขา ป้าที่โถ จนสิมีใบพี่น้องเอ้ยบักพริกคุณยาย เพราะนั้นมีแต่หมากโห เห็ดคนโพนอยู่โอ้ยบักพริกยายยาย เห็นแล้วก็สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ เนี่ย จุ่มเดียวนั่นนี่นะนี่นะ จุ่มเดียวได้ตั้งเจ็ดแปดเก้าหมากสิบหมากอ้านี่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 โพดโพดโพดโอ้ได้กำหนึ่ง <laughs> กิ่งหนึ่งได้กำหนึ่งพริกอะ ว้ายดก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  ถ่ายมุมกว้างๆให้ดูกันพี่น้องเอ้ย ดูความดกของพริก เห็นแต่สะอ่อนเนาะ ป้าตัวต้นนี้แห้งงามปะนี่ โพดโพดโพดบักพริกพี่น้องเอ้ย ฮ่าตัวบ้าดอกไม้งามเนี่ยมันเจอบักพริกงามกว่าดอกไม้ปะนี่ พริกเอ้ยโหพี่น้องเอ้ย ตัวพริกคุณยาย โพดเนาะไม่พันกะบริมาสวนเหิงละพอไปเห็นพริกที่ก็ตกใจเลยเนาะ ยังว่าสิดกเลยขนาดนี้เนาะ อ๋อตกบักพริกบักพริก ดำหน้าเพิ่งขึ้นมาพี่น้องก็ไม่พันกะ สิได้ขอจบคลิปไปกับบักพริกดกๆเด้อพี่น้องเด้อ มึงได้พริกนี่ ดกคักเนาะขอบคุณเด้อที่เข้ารับชมเนาะ ขอบใจหลายๆที่คอยติดตามแม่พันเนาะถึงสิผู้ติดตามบ่หลายก็ มีผู้เขาฮับเขาชมก็ดีใจเนาะฝากในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามแม่พันในเด้อสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี